ดี๋ยวป๊าป๊าจับหนูมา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 ดิหนูมาหนูมาเออป๊าป๊าเกาะเออเฮ้ย <laughs> รอข้าด้วย เฮ้ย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  เฮ้ยแฮกเกมนี่หว่า
เฮ้ยป๊าป๊าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่ไง
ว้าว
เอาเลย
เลย ป๊า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Papa Pai Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Super Bunny Man นะครับ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวเนาะวันนี้อยู่กับใครเอ่ย
สวัสดีเอ้ยฮัลโหลสวัสดีค่ะสกายแคนดี้นะคะ
วันนี้อยู่กับน้องสกายด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปเล่นกันเลยดีกว่า
ทำไม ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โดนบีบ
หนูได้อะไรเป็นคนถีบป๊าป๊านี่ ไปอย่าพังหนู
อ้าว
เฮ้ย
ด้วย
ดู
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตาย
ลืมกระโดดอ่ะกลัว เฮ้ยป๊าป๊าหยุด
รอก่อนรอก่อน
เฮ้ยป๊าป๊า
เอาทำไมป๊าป๊าขยับแล้วตัวหนูขยับด้วยอ่ะ
เฮ้ยป๊าป๊าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นี่ไง
ว้าว
เอาเลย
เลย ป๊า ว้าว ป๊าป๊าแรงเกิน11 นาทีเหรอ เขาบอกว่าให้ไปให้ทัน ว้าวของหนูไกลจี้ เกือบตก
พาเฉย
ไปเร็ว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 
ความหวังอยู่ที่ข้าใช่ไหม
เย้ โอ้ยนี่เหมือนเล่นยากอะเล่นยาก ทำไมหนูวิ่งเดี๋ยวนี้มีดิ้งดึงนะว้าว go อุ้ยเขาบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว บ้า
เออเดินมาเด้งดึงเดินเลยเดิน
เรากระโดดไปข้างบนก็ได้ หนูลองเก็บแครอทอย่างนี้ก็ โอ้ยโอ้ย ตัวหัวขาดไว้เนี่ยหัวขาดชัดๆเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าว เฮ้ย โอ้ย
โอ้เต้ไม่เดินต่ออ่ะ
หนูเหมือนหนูเล่นเป็นแต่ว่ากระโดดยาก ว้าวอ่ะ ไม่ OMG เลย OMG วู้
เดินอย่างเดียว
ไม่ใช่ต้องไปที่เด้งดึงเอากิ้งไปลื่นเลย อุ้ยข้างบนมันมีหนามนะ เอาไม่ได้
ยืดแป๊บนึง
ไม่ได้ ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกกระต่ายน้อยขึ้นมาอีกกระต่ายน้อย ขึ้นมาอีก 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 ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกก็บอกว่าขึ้นมาอีกโอ้ยต้องยอมแพ้เกมนี้ โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้โดนถีบหน้าต้นหญ้า
ข้ามไปข้ามไป เออ เออป๊าป๊าเป็นสะพานให้หนู หนูข้ามไปให้ได้เร็วเร็ว
เย้ ไปเร็วป๊าป๊าระวังนะเย้กว่าจะผ่าน ป๊าป๊าหัวร้อนอยู่หนูอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน น้ำแข็งนะเฮ้ยดูแล้วเราน่าจะต้องแบบว่าช่วยกันเอ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดท่าก่อนมา ขึ้นมานอนบนตัวฟ้าโอเคเราจะขึ้นไปบนแผ่นน้ำแข็งด้วยกัน3 2 1ปุ๊บ ไปแล้วไปแล้วสไลเดอร์ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมานี่เร็ว มาฝั่งนี้ ไม่ เฮ้ยหนึ่ง เดี๋ยวจะข้าจะพานายไปเอง อ๊บ ไม่ได้อ่ะ มาอยู่ตรงนี้เฮ้ยขึ้นไป อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
โอ้ยหัวตก
เอ้ย โอ้ยติดขึ้นได้เปล่าขึ้นได้เปล่าเอ้ยลองนี้ลองนี้ นั่นแหละนั่นแหละช่วยกัน
ไม่ได้มันลื่น
ช่วยกันจริงเหรอเฮ้ยลองดู
เฮ้ยช่วยกัน
โอ้ยหนึ่งอันนี้โอ้ย อย่ากระทืบท้อง อ้า
ทำไมมันดูยากจัง
เออ โอ้โหโคตรยากอ่ะ เออโอเคโอเค
บอกขาดิบอก
เฮ้ยโอ้โหกายกรรมไม่ ว้า เฮ้ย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 
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
เฮ้ยแฮกเกมนี่หว่าแฮกเกมนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ย ได้ไงอ่ะ ได้ไงอ่ะ เฮ้ย อ้าวตาย เฮ้ยเมื่อกี้เราทำเมื่อกี้
เฮ้ย จับยังไงนะจับยังไงนะไม่จับขาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่จับอย่างนี้ได้อยู่ เฮ้ยโอ้โหกระเด็นเฮ้ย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 แป๊บนึง
เฮ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงป๊าป๊าต้องไปเขาดี เออเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเอาขาเกี่ยวไอ้ โอ้ย เฮ้ยไม่ได้วะทำไงวะ
ไม่อันนี้ต้องกอขา
เมื่อกี้เราเกาะยังไงอะที่เราบินขึ้นไปข้างบนอะ
ไงกอขา
เกาะขาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวหนูต้องเป็นคนถีบ เอ้ยอย่าเพิ่งถีบอย่าเพิ่งถีบแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราข้ามมาได้แล้ว เราข้ามมาได้แล้ว
ปล่อยดิปล่อยดิ
เออว่ะเอ้ยลืมโทษโทษโอ้โหติด ติดติด
5 นาทีต่อมา เตะไปเลยเตะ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 
เฮ้ยหรือแป๊บนึง ไปไม่ได้อะไรแป๊บนึงนะ เอ้ยต้องเอาสกายขึ้นไปตรงข้างบนนี้ก่อน
มันไม่ได้มันลื่น ลื่นแล้วอ่ะ
ลื่นเหรอ
เอาไปเอาไป
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งหนีแป๊บนึง แล้วผมปางทำไงวะ เออติดอะ อยากหมุนตัวอยากหมุนตัว ให้สกายดันไปเลยเออมันต้องอย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าตกอย่าตก
เฮ้ยสกายระวังระวังระวังมันมีหนามแป๊บนึง
เออไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงไม่เป็นไรนั่นไงโดนเสียบตูดเล่นไหมเฮ้ย แหวะแป๊บนึงเดี๋ยวตามไปแป๊บนึง
เดี๋ยว
เฮ้ยตรงนี้มันต้องระวังแป๊บนึงตรงนี้มันต้องระวัง
วันนี้ก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาแป๊บนึง
ไม่ต้องให้ต้องไป เออกระโดด
เฮ้ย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 
ตรงไม่ตรงแล้วแล้วก็
เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะ
มันง่ายตาย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องทำขาตรง
เออกระโดด
เฮ้ยเอ้า <laughs> เอ้า เอ้า <laughs> มันไปคนเดียวอ่ะ
เอาเฮ้ยมันจะตก
มา เฮ้ย เอออย่าเพิ่งนะเอานึง เอาเต้กดเดินไหมกดเดิน
ยังไงต่อ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้มาแล้วโอเคโอเค
อยู่กันตะกอนอยู่นิ่งๆ
โอ้โห โอ้ โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครตาย
หนูตาย
โอ้ยแป๊บนึง ตรงนี้ต้องใช้ความสามัคคี เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เกือบเฮ้ยนอนเฉยๆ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 โอ้โห เออมันต้องงี้มันต้องงี้
อยู่นิ่งๆ
เฮ้ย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 โอ้โห รอด รอดเฉย
ไอ้ปล่อยกันก่อนปล่อยกันก่อน
กระโดดกดกระโดด
ไม่ปล่อยกันก่อนนี่ ปล่อยกัน
เอ้ยต้องปล่อยเหรอไม่ต้องมั้ง นี่ไงค่อยๆไปได้อยู่แป๊บนึง มันค่อยๆไปได้อยู่แป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยหรือตรงนี้เราต้องปล่อยกันแล้ววะ
เออก็ปล่อยกันแล้วไง
กายไหลลงไปเลยเอ้ยเอ้ยโอ้โห <laughs> ทีบทำไม
ขอโทษ
เฮ้ยดูนี่ตายปะ
ไหน ไม่ตาย
เฮ้ย นิ่งๆก่อนนิ่งๆเอ้าข้าจะไปไง
เอาตายแล้ว
เฮ้ย ยังไม่ตายเวลายังวิ่งอยู่ โอ้ยผ่านแล้ว <laughs>
คิดว่าเราตายแล้ว
โอ้โห ด่าน20ทำไมมันหินจังเลย
อุ้ย
เฮ้ย ด่านนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่มันมืดตื้อ
วาย
อุ้ยอันนี้ภาพสวยมาก
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวข้าขอนำเจ้าไปก่อน
อุ้ยอันนี้ภาพนี้สวย
โอ้ยโอ้โห
อุ้ยอันนี้
มีหินหล่นลงมาจากฟ้าด้วย เจ้าสกายไปเร็วระวังระวัง แป๊บนึงข้าจะตามเจ้าไปแป๊บนึง
ไม่ต้องนำต้องให้ตัวเองนำไปก่อน เฮ้ยขอไปดูข้างหลัง
เฮ้ย ไม่ได้เราต้องพุ่งข้างหน้าอย่างเดียวนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ นั่นแหละโอ้โหสกายนำไปแล้ว ข้าตามมาโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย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 เพชรมันจะทิ่มป่ะอย่า อุ้ยโอ้โหนึกว่าจะตายซะแล้วโอ้ย
โดนหัวใจ
ดึงออกมาได้ไหมดึงออกมา เจ้าอย่าเพิ่งตาย
ต้องให้หนูนำไปก่อนอ่ะ
อ๋อให้หนูนำก่อนเหรอ ฮึบอ๋อข้าตามมาติด รอก่อนแป๊บนึง รอก่อน มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย ต้องเลยไปเลยปะเลยไปเลยเร็วเร็วเร็ว ต้องเลยไปเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมีสองอันเฮ้ยผ่านแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้ด่านนี้ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะเนี่ย
โอ้ my god โอ้ my god
เออเดินอย่างเดียวเลยเดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียว ฮึบโอเค
เฮ้ยอันนี้ใครจะเป็นสีน้ำตาล คราวนี้ขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเข็นเฮ้ยเจ้ารอข้าด้วยเฮ้ยเดี๋ยวป๊าป๊าจับหนูมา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 ดิหนูมาหนูมาเออป๊าป๊าเกาะเออเฮ้ย
ไป ไม่เกาะกันก่อนเกาะกันก่อน จัง
<laughs> รอข้าด้วย
ลาก่อน
อ้าวตายเฉย เฮ้ยได้ขาแล้วได้ขาแล้ว
ไป go วู้อย่าตายนะ
ไปได้ปะวะอย่างเงี้ย อู้อู้โอ้ยโอ้ยเดินหน่อย <laughs> ไม่ใช่กระโดดอย่ากระโดดเดินเออเดินนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยเดินไปกดเดินกด
เฮ้ยเร็วเร็ว go go go
อ๊บ เฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยเขาให้ลงไปข้างล่างเหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวปล่อยก่อนเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอจับก่อนโอเคโอเค
go โอ้ย
โอ้โห
มันกระจาย
ท่ายาก เออ
เอออยู่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผ่านเฉยเลยว่ะ ผ่านเฉยเลยว่ะ เออ เหมือนไม่น่าจะผ่านนะเนี่ย ฮึบทีบ
ป้ารีบอ่ะ
ขอโทษ ขอโทษโอ้ยข้าจะไปสะพานให้เจ้า เฮ้ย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 กิ้งแล้วกิ้งแล้วกิ้งแล้ว เฮ้ยหรือต้องให้คนไปล่อก่อนอันนึงคนให้คนไปล่อก่อนคนนึงเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ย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 ไปได้เฉยอะเฮ้ยหินหิน
เดินไปเลยเดินไปเลย
เฮ้ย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  เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้โอ้โหเกือบหล่นอุ้ยอู้ เฮ้ย อะไรเนี่ย what the
เออต้องเกาะกันก่อนเกาะอ่ะ
เกาะเฮ้ยโอ้โหเกือบตก
มาดิ
แป๊บนึงมาเดี๋ยวก็เออโอเคโอเคไปยังไป
เออเกาะกันดิ ไป go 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 go
กิ้ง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  กิ้ง เฮ้ยว้า เฮ้ยแป๊บนึงเกาะไม่ได้ฮึบ
เอา
เฮ้ยเอาเฮ้ยรอก่อน ตายคู่
ตายคู่เลยผมว่าตายก่อน
ก็ตายทั้งคู่นั่นแหละใครตายก่อนก็เหมือนกัน เฮ้ยเราเดินบนหินอ๋อ
ไปอยู่นิ่งๆ
เฮ้ยเมื่อกี้เราหล่นเราหลุดออกจากรถเข็นเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้โหทันเฉย โอ้ย สวยแล้วไง สวยแล้วไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ทางรอดปล่อยปล่อยปล่อย
ใช่เหรอเฮ้ยไม่ใช่มาทางนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่มันเป็นทางลงไป
โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบ เฮ้ย เฮ้ยเตี้ยโอ้ยอย่าเพิ่งหยุดก่อนเออเข้าไปเลยเข้าไปเลยโอ้โห
โดนผมก็ตายอะ
โอ้โหโดแข็งจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตายโอ้ย โอ้ผ่านแล้ว
เออว่านี่คือด่านง่ายต่อ
เฮ้ยมันก็ไม่ง่ายนะเออมันเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายนะเนี่ย
ใช่แต่ว่าถ้าเราอยู่ด่านใหม่มันจะเป็นง่ายๆไง
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย
ถ้าไม่เชื่อก็รู้ว้าว
นั่นไงตายเลยมาถึง แป๊บนึง
เราต้องเกาะกันอ่ะ
ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหม เฮ้ยช่วยไงดีวะ
ต้องเกาะเออ
เฮ้ย เฮ้ยด่านนี้ยากอ่ะโอ้โหเฮ้ย นี่ เฮ้ยอย่างโปอ่ะ อย่างโปอ่ะ
เออต้องรอจังหวะ
เออ
เอ้ยกลับมาถอยไปก่อนเออถอย
ถอยอยู่แป๊บนึง เดินถอยหลังนี่เดินถอยหลัง
ไม่ได้ ไม่ได้ เอาไม่ได้เอาไม่ได้
ไม่ได้เหรอนี่ไงทำอย่างงี้ไงเตะมาได้ปะ เฮ้ยแป๊บนึง เฮ้ยป๊าป๊าถีบได้
อ๋อถีบมันไปเลย
อ๋อไม่เดี๋ยวป๊าป๊าดันหนูไง แป๊บนึงดันไงวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโคตรโปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยชู เฮ้ย
เอาแค่นี้ก่อนเลย
เออเหนื่อยแล้วอ่ะ
โอเคก็
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ ด่านนี้เป็นด่านที่ยากมากโหก่อนหน้านี้เล่นแบบ เหมือนกันง่ายๆเนาะเออเดี๋ยวพอมาเจอด่านนี้แบบโหไปไม่เป็นเลยอ่ะเออโอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องของน้องสกายแคนดี้ด้วยนะครับชื่อช่องอะไร
สกายแคนดี้นะคะติดตามได้ที่สกายแคนดี้นะคะพิมพ์คำว่า SKY หรือ SK อะไรไม่รู้
SKY แล้วก็ CANDY โอเคเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้กดนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ